ศูนย์อบรมปฏิบัติธรรมสากล ริมธารธรรมสถาน ตะวันออกโรงเรียนบ้านสมบูรณ์ หมู่ 3 ตำบลกุดหวาย อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ โดยพระอาจารย์คำรณ ทิตเมธี ประธานศูนย์ ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ และขอเจริญพรเชิญชวน พุทธศาสนิกชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล เข้าร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม บนเรือธรรมครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กำหนดการ 5 มิถุนายน ลงทะเบียน 6 มิถุนายน ขอปริวาส 9 มิถุนายน ขอมานัต 15 มิถุนายน ออกอภาน สถานที่ดีบนเรือธรรม ริมน้ำธรรมชาติ สังฆกรรมดี ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร มื้อละ 3,000 บาท เจ้าภาพข้าวต้ม ยาคู มื้อละ 1,500 บาท เจ้าภาพถวายน้ำปานะ 2 มื้อ มื้อละ 500 บาท หรือร่วมบริจาคสมทบจตุปัจจัยไทยธรรม ในการครั้งนี้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา 9:30 น.ของทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระอาจารย์คำรณ ทิตเมธี 083-794-6590 ผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล สามารถโอนร่วมบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 406-082-3285 ชื่อบัญชีพระคำรณ สิงโตทอง ร่วมงานปริวาสกรรม ณศูนย์อบรมปฏิบัติธรรมสากล ริมธารธรรมสถานในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่